สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ครับ โอ้โห วันนี้ตลาดที่ต้องบอกว่าแดงเถือกเลยนะครับ
ค่ะ แดงมากจริง
เป็นทะเลเลือดของจริงเลย บิตคอยน์นี่ร่วงหนักมาก เอ่อ กว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใน สี่สิบหก วัน เกือบจะหลุด แปดหมื่น ดอลลาร์ไปแล้วครับ แต่ที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่แค่การปรับฐานหรือการเทขายธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ คือเบื้องหลังความโกลาหลครั้งนี้เนี่ย เหมือนจะมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้น
ๆ ใช่เลยค่ะ มันเหมือนเป็นเอ่อที่เขาเรียกว่า perfect storm เลยนะคะ คือมี สาม ปัจจัยใหญ่ ๆ ที่มันดันมาเกิดขึ้นพร้อมกันพอดีเป๊ะ
สาม ปัจจัยเลยเหรอครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันทีละประเด็นเลย ทั้งเรื่องความกลัวฟองสบู่ เอ ไอ แล้วก็มีการเทขาย อี ที เอฟ ครั้งประวัติศาสตร์ แล้วก็ความไม่แน่นอนของเฟดค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวจุดชนวนก่อนเลย เรื่องฟองสบู่ เอ ไอ ที่มีศูนย์กลางอยู่ที่หุ้น NVIDIA เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมนักลงทุนอยู่ๆ ถึงเริ่มไม่ไว้ใจตัวเลขที่ดูดีมาตลอด
คือจริง ๆ ความกังวลมันซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็ก ๆ ในงบการเงินนะคะ
ในงบการเงินเหรอครับ
ค่ะ นักวิเคราะห์เขาไปเจาะลึกแล้วก็เจอตัวเลขตัวหนึ่งที่เรียกว่า ลูกหนี้การค้า
อ๋อ accounts receivable
ใช่ค่ะ ตัวนี้แหละที่มันพุ่งสูงขึ้นแบบว่าผิดปกติมาก มันเลยเกิดคำถามขึ้นมาว่า เอ๊ะ ยอดขายที่เห็นเนี่ย มันเป็นยอดขายที่เก็บเงินได้จริง ๆ หรือเปล่า
หรือเป็นแค่การส่งของไปก่อนแล้วยังไม่ได้จ่ายเงิน
ถูกต้องค่ะ ความสงสัยเล็ก ๆ แค่นี้แหละค่ะ มันลามเร็วมาก จุดประกายความกลัวว่า หรือนี่จะเป็นสัญญาณของ Dot-com สองจุดศูนย์
โอเค เข้าใจแล้วครับว่าในตลาดหุ้นมันเกิดความกลัวขึ้น แต่ที่ผมทึ่งคือมันลามมาถึงตลาดคริปโตได้ยังไงครับ มันดูเหมือนจะคนละโลกกันเลย
นั่นแหละค่ะ คือจุดที่น่ากลัวขึ้นไปอีก เพราะความกลัวมันไม่ได้อยู่แค่ NASDAQ แล้ว แต่มันกำลังลามมาผ่านกลไกที่เราไม่เคยเห็นในสเกลนี้มาก่อน
ซึ่งก็คือ อี ที เอฟ
ก็คือเรื่อง อี ที เอฟ เนี่ยแหละค่ะ
ประเด็น อี ที เอฟ นี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ เพราะตอนแรกทุกคนมองว่ามันคือประตูให้เงินทุนสถาบันไหลเข้ามา แต่ตอนนี้มันมันกลับกลายเป็นประตูระบายเงินออกที่ใหญ่ไม่แพ้กันเลยซะงั้น ตัวเลขก็น่าตกใจมาก กองทุน ไอ บี ไอ ที ของ BlackRock วันเดียวเงินไหลออกไป ห้าร้อย กว่าล้านดอลลาร์
ใช่ค่ะ แล้วมันก็สร้างปรากฏการณ์ที่เรียกว่า แรงขายล่องหนขึ้นมา
แรงขายล่องหน
ค่ะ คือพอคนในตลาดหุ้นกลัวเรื่อง เอ ไอ แล้วเทขายหน่วยลงทุน อี ที เอฟ ใช่ไหมคะ ตัวกองทุนเองก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะต้องไปขายบิตคอยน์กับ Ethereum จริง ๆ ในตลาดคริปโต
อ๋อ เพื่อเอาเงินสดไปคืนนักลงทุนนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ มันเลยกลายเป็นว่าแรงกระแทกจากตลาดหุ้น มันถูกส่งตรงมาที่ตลาดคริปโตเลยทำให้ราคาบิตคอยน์ร่วงหนักกว่าปัจจัยพื้นฐานของมันเองด้วยซ้ำ
โห เหมือนกับว่าพายุลูกแรกจากฝั่ง เอ ไอ มันพัดเอาความกลัวเข้ามา แล้วพายุลูกที่ สอง จาก อี ที เอฟ ก็มาเปิดประตูให้น้ำทะลักเข้ามาอีก และพายุลูกที่สามล่ะครับ เรื่องเฟดมันมาซ้ำเติมสถานการณ์ยังไงครับ
พายุลูกที่ สาม นี่คือ คือความไม่แน่นอนล้วนๆเลยค่ะ ตลาดตอนนี้เหมือนคนหลงทางในหมอกหนาเลย ไม่รู้ว่าเฟดจะเอายังไงต่อ คือตัวเลขคาดการณ์เรื่องลดดอกเบี้ยเดือนธันวาคมนะคะ จากที่เคยคาดการณ์ว่าโอกาสสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อยู่ๆมันก็ร่วงไปเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วไม่กี่วันต่อมาก็ดีดกลับมาที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โห เหมือนรถไฟเหาะเลยครับ ทำไมมันถึงเหวี่ยงได้ขนาดนั้น
อืม เพราะว่าสหรัฐเพิ่งออกจากภาวะ shutdown นะคะทำให้ข้อมูลเศรษฐกิจที่ปกติต้องทยอยออกมา
มันออกมาทีเดียวเป็นก้อนใหญ่เลย
ใช่เลยค่ะ มันเลยอ่านทิศทางยาก ตีความได้หลายแบบ พอตลาดการเงินเจออะไรที่ไม่แน่นอนแบบนี้ นักลงทุนก็เลยพร้อมใจกันเทขายสินทรัพย์เสี่ยงทุกอย่างทิ้งไปก่อนเพื่อตั้งหลัก
ซึ่งคริปโตก็โดนหางเลขไปด้วยเต็มๆ
เต็มๆเลยค่ะ
เข้าใจภาพรวมทั้งหมดแล้วครับ นี่มันคือพายุ สาม ลูกที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ ความกลัวจาก เอ ไอ สร้างแรงสั่นสะเทือน อี ที เอฟ ก็ทำหน้าที่เป็นท่อส่งแรงกระแทกมาที่คริปโต และความไม่แน่นอนเรื่องดอกเบี้ยก็เป็นเหมือนลมที่โหมกระหน่ำซ้ำเข้าไปอีก
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดจากนี้ก็คือ สาม สัญญาณนี้เลยนะคะ หนึ่ง. คือเงินจะหยุดไหลออกจาก อี ที เอฟ เมื่อไหร่ สอง. คือความเชื่อมั่นในหุ้นกลุ่ม เอ ไอ จะกลับมาหรือไม่ และ สาม คือถ้อยแถลงครั้งต่อไปของเฟดจะให้ความชัดเจนอะไรกับตลาดได้บ้าง และเรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้พวกเราค่ะว่า ในยุคที่หุ้น เอ ไอ คริปโต อี ที เอฟ และนโยบายธนาคารกลางเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออกแบบนี้ การกระจายความเสี่ยงแบบเดิมๆ ยังคงให้ผลในการป้องกันพอร์ตการลงทุนได้ดีเหมือนเดิมอยู่หรือไม่
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าขบคิดมากครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และไม่ให้พลาดข่าวสารในโลกคริปโตนะครับ สวัสดีครับ